สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะเป็นแนวทางของวันที่ ยี่สิบแปดจ้ะเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันที่ยี่สิบแปดมื้อนี้เป็นวันพฤหัสจ้า สำหรับผลของวันที่ยี่สิบเจ็ดจะสำหรับฮานอยมัดรวม เด่นจ้าหกแปดวิ่งลูดสำหรับเด่นมัดรวม ผลจ้าน้อยรอบเฉพาะกิจสามตัวบนห้าห้าสี่หก สี่หก ผ่านไปเนาะเข่าเด่นหกวิ่งลูดหกจ้าโอ้โหแทบสีเรียงมาเลยเนาะจ้าห้าสี่หก จับคู่พลาดไป เฉพาะกิจบนมาเด่นหกวิ่งลูดหกจ้ะสองตุลาเฉพาะกิจสองหก เข่าตรงตรงจากสองหกรอบเฉพาะกิจเกือบเด้งบนล่าง มาฉุดกันสำหรับชุดเด่นเด่นหกวิ่งลูดหกมา สำหรับรอบพิเศษจะหกสามแปดสำหรับสามแปดจับคู่ เสียดไปเนาะแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็แปดสองมาสามแปดแปดสามข่าวเด่นแปดวิ่งลูดแปดจะสำหรับบนรอบพิเศษจ้ะ สองตุลาพิเศษ แปดแปดโอ้โห แปดแปดนี่คือมาเบิดเลขเด่นเลยเนาะแนวทางของไอ้จอยเมื่อวานนี่ ชนหน่อยนะจ๊ะชนหน่อยชนอยู่ที่หนึ่งหนึ่งแล้วก็หกหกสำหรับหกหกนี่คือหน่วยรวมชนเนาะจ้ะมาแปดแปดเลยโอ้โหถ้าให้กันเบิดนี่ กันเด่น กันเด่นห้าน้อยมัดรวมถือว่า ปังสุดอยู่เนาะห้าน้อยแยกนี่ถือว่าถ้าเกิดว่าคำนวณได้ ชนกันหลายกันบ่มากก็มีเนาะจ้ะโอ้โห ส่วนมากนี่ เด่นมัดรวมนี่มักมาเบิ่นดีเนาะข่าวเด่นแปดวิ่งรูดแปดแต่สำหรับหน่วยพิเศษจะเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮามาเด้งๆเลยเนาะทางหลัก สิบหลักหน่วยเลยนะจะสำหรับ พิเศษบนจ้าโอ้โห มาเบิดเลยแปดแปด จับคู่พาดไปทางบนทางล่างเลยเนาะรอบพิเศษสำหรับรอบปกติจะสี่สี่หกห้าเอาตัวเดิมมันจะเฉพาะกิจกับปกติจ้ะ โอ้โหมาได้เนาะ เฉพาะกิจห้าสี่หกปกติมาสี่หกห้าสำหรับหกห้ากระจับคู่พาดไปอีกเนาะเขาเด่นหกวิ่งลูดหกจะโอ้โหเด่น เด่นวิ่งลูดของเฮานี่คือ ปัง จับคู่พลาดไปสองตัวล่างจ้าปกติสี่เจ็ดพลาดไป สำหรับรอบ วี ไอ พี จะสองห้าเก้าอ่าพลาดไปสองตัวล่างห้าศูนย์พลาดไปเนาะสำหรับ วี ไอ พี อ่าสำหรับสูตรสามตัวของเราเนี่ยแอดจอยให้สี่คู่นี่แทบสิเสียถูกคู่ถูกน้อยเลยเนาะ อย่างน้อยเฉพาะกิจก็หาสี่หกนะจ๊ะของเรามีสี่สี่หกโอ้โหถ้าเป็นหาอีกตัวก็ถือว่า พอสิเข่าสามตัวโต๊ดอยู่เนาะสองน้อยนี่เนาะจ๊ะสำหรับรอบพิเศษก็หกสามแปดหกสามแปดของเราก็มีหก แปดสี่อืมสามกับสี่เนาะก็ถือว่าเสียดไปแต้มเดียวอีกเนาะจ๊ะอันนี้ก็แปด แปดสองหก อ่าสำหรับรอบสุดท้ายกับหัวจ้ะ อ่า วี ไอ พี สองห้าเก้าของเฮามีสองอ่าสองศูนย์ ห้าห้าชน หกกับเก้าแค่นี้เองเนาะโอ้โหถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าได้กับหัวถือว่าได้กรีดอยู่เนาะมาเน้นๆเลยสำหรับสามตัว วี ไอ พี จ้ะ กับหัวจ้ะอ่ามื้อนี้มาแบบเสียดมาแบบกับหัว อ่าโอเคจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาก็ตามนี่เลยเนาะแอดจอยจับคู่เขาแค่รอบเฉพาะกิจล่างรอบเดียวนะจ๊ะสองหกนะจ๊ะที่เหลือคือเขาเด่นวิ่งลูดไปเบิดเลยเนาะ เด็กเด่นวิ่งลูดของเฮาถือว่าปังเนาะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับ วันนี้ให้ไปที่เด่น สี่เก้าวิ่งลูดจะสำหรับนอยมัดรวม อ่าสายเบิ้ลถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลกับพิจารณาเบิ้งได้เนาะจ้ะมื้อนี้แนวทางของแอนจอยติดเบิ้ลอยู่จะสามคู่อ่าเรียงเงาเลยจ้ะสามสามสี่สี่ห้าห้าจะสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้คำนวณได้จ้ะ สำหรับสี่สี่กับพอดีเบิ้ลเลขเด่นพอดี จับคู่เด่นสี่วิ่งรูดสี่ มัดรวมสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่สามเบิ้ลสามสามสี่สี่ห้าห้าแอดจอยขอเอาสี่สี่จ้ะ เป็นเลขเด่นพอดี เมื่อวานก็เด่น เด่นมาแปดแปดเนาะ สำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจากเก้าหนึ่ง โอ้โห เก้าหนึ่งเก้าสองเนาะ แป๊บหนึ่งจ้ะ ตามต่อจ้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม ตามด้วยเก้าสี่ กันจ้าศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่จ้า เห็นอยู่เนาะ สามตัวบนจากเก้าศูนย์สี่ เก้าเจ็ดสี่ สามหนึ่งสี่ หนึ่งสี่เก้า สำหรับตัวเน้นจ้า สามตัวบนขอเน้นไปที่สามหนึ่งสี่กับ เก้าศูนย์สี่จ้ะ กันเน้นไปที่ศูนย์สามศูนย์สี่อ่าศูนย์สี่อยู่มุมสุดท้ายจากเก้าสอง เก้าสาม เบิ้ลสี่สี่ สี่สาม สี่ห้าจากตัวที่แอดจอยเน้นจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้ก็ตามนี่เลยจ้ามื้อนี้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับแนวทางของเราจะทามักถ้าชอบคอยตามจ้าแนวทางมีข่าวมีรู้จะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะจ๊ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า